สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผมโฟฟัน
มาเล่น
อาอาอาบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย เรากลับมากับรูปแบบใหม่ครับผมคุณแจ๊คครับ เอา
พี่
เอามือมาวางทำไม
พี่คนเนี่ยนี่มีรีวิวรถด้วย
โอ้โห
อุลตร้าแมน
บอกเลยว่ารถเนี่ยกลายเป็นอุลตร้าแมนได้
นี่ไงเขาเขียนอยู่
Attack and Change
Ultra Vehicle Series แม่เจ้าเอ้ย
เริ่มต้นด้วยอุลตร้าแมนซีโร่อุลตร้าแมนเบเรียล
อ่า ครับผม
กาเร็กทอนแล้วก็เบลตัน
อ่า โอเค
ปีศาจปู
มนุษย์จักรจันทร์
อ่า
อ่า
บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยแม่งโคตรงาม นี่ดูส่วนด้านข้าง แล้วนี่ด้านหลังครับผม มีการสอนวิธีการประกอบร่างอะไรเล็กน้อย มีบาร์โค้ดแล้วก็มีทุกอย่างเลย แกะดีกว่าคนดูก็บอกว่าเสียเวลาแล้วพี่
อ่า อ่า
ผมจะดูของเล่นข้างในอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยพอเปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับห่อกันแรงกระแทก
โอ้โหเออ
แล้วก็เจอกับรถโฟร์โมร่ามันวิ่งได้ด้วยอ่ะ อ่า
ไหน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 
นี่นี่นี่อ่า
อ่า
พอแล้วเดี๋ยวของพัง
โอเค
นี่
เพราะเมื่อกี้มันอ่า
อ่ากลับด้านมา โอ้โห บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ขยับแขนขยับขาไม่ได้ว่ะแต่ว่าเป็นสัตว์ประหลาดเฉยๆ
โอ้โหมีแค่นี้ โอเค
บอกเลยว่างดงามมากๆ
โอ้โหราคาเท่าไหร่นะ
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โหแม่เจ้า
ครึ่งหนึ่งของ ห้าร้อย หนึ่งส่วนสี่ของ หนึ่งพัน
แต่ว่าเล่นได้เท่านี้
แล้วมีให้สะสมด้วยของแท้ลิขสิทธิ์จากบันได และบันไดโลโก้เก่าด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปตั้งนานแล้ว
แล้วตอนนี้เขาเป็นเขาเป็นสีฟ้า
นี่ไงเบลตันเป็นสีฟ้าไง
เออ
ตัวต่อมาคือกาเร็กทอน บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเคยปะทะกับอุลตร้าแมนจีดกับอุลตร้าแมนออฟและอุลตร้าแมนซีโร่
โอ้โห โอ้โห
ยอมรับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยปราบยากมาก
โหดมาก
อ่ะดูดูกล่องด้านข้างเป็นรูปหน้ากาเร็กทอนแล้วด้านหลังคือวิธีการเล่นเหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วนี่ครับผมอ่าบินภาษาญี่ปุ่น
อืม
โลโก้ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรูปบันไดอ่า นี่เนี่ย
แกะเลยดีกว่าแกะเลยดีกว่า
ด้านข้างนะ พอแกะมาเนี่ยก็เหมือนเดิมเป็นห่อกันแรงกระแทกแต่นี่ผมว่าไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะ
เออ
เป็นรถคล้ายๆกับตัวนี้เป็นรถสังหารว่ะลองดูดิมันสังหารได้ป่ะ
โอเค
คล้ายๆกับรถอะรถฆ่าคนการทำลายล้างอ่า
อ่า
หันหน้ามา
วันนี้คอคอยืดออกมาอย่างนี้เลย
ขอยืนมาแล้วเด้งกันด้วย
เออเออเออ
แต่น่ารักเนี่ยฮะ
โอ้โหฮะ
อ่าแต่คนใจเนี่ยน่ารักไปกระทืบด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับเป็นหาง
อ่า โอ้โห
ได้ไหมได้ไหมได้ด้วยว่ะ
อ่าได้ด้วยโอ้โหเป็นหางอ่ะโอ้โห
เป็นหางว่ะ บอกเลยว่าแม่เจ้าเอ้ย
เฮ้ย คุณมอส
ย้ำราคาสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
หาซื้อได้ที่เว็บคิดแอนขาย
โอ้โห
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าติดต่อประชาสัมพันธ์ว่าผมจะเอาตัวนี้
อ่า
เอาแบบโฟฟันที่รีวิวอย่างเงี้ยเท่าไหร่เอ
โอ้โห โอ้โห
อต่อมากับวายร้ายจักรวาลอย่างอุลตร้าแมนเบเรียล
เขาคือ โอ้ โหยิ่งใหญ่มากกว่านี้
ยิ่งใหญ่มากเพราะตัวนี้เนี่ยอยู่ถึงสิบปีเลยแล้วตายในอุลตร้าแมนจีดแม
เออ โอ้
กระจอกแท้
ครับผม
อ่ะด้านข้างจะเป็นรูปเบเรียลบอกเลยว่ากล่องเนี่ย แม่งแข็งแกร่งมาก เอ้ยเอ้ยนี่ด้านหลังก็จะเป็นการวิธีสอนวิธีการประกอบร่างนี่โลโก้บันไดเอาแกะเลยดีกว่า
โอ้ อ่าแกะแกะ
อ่าอ่านี่ได้แล้วโอ้โหเบเรียล
โอเค
ผมว่าบอกเลยว่ารถนี้คันนี้แม่งเท่สุดแล้ว คล้ายๆกับรถฟอร์มูล่าวันลองลองดูดิว่ามันจะวิ่งเร็วไหม วิ่งไปวิ่งมาได้
โอ้โห
อ่า
อ่า กลับด้านมาเบเรียล นี่บอกเลยว่าสวยงามมากแม่เจ้าเอ้ย
ครับผม
ทำไมมันมืดมันดำอย่างนี้
โอ้โหมันทมินไง
เออ ด้านหลังนี่มีรูปอุลตร้าแมนเบเรียลด้วยแต่ไม่มีหางว่าตัวนี้แหมเสียดายจัง
เสียดายเสียดายพอละ
น่าจะมีหางต่อไปกับจอมวายร้ายระดับจักรวาลอุลตร้าแมนซีโร่
มันวายร้ายยังไง
อะไรยังไงวะ
เป็นวายร้ายในใจของเบเรียล
เออโอเคพูดไปเรื่อย
เป็น โอเคเอาออกแกะออกมาดีกว่า
แกะเลยว่ะ ไม่ต้องดูแล้วรอบกล่อง
พอแกะออกมาเนี่ยนี่นี่เป็นอุลตร้าแมนซีโร่
โอ้โห
ดูว่าจะเหมือนเดิมจะเหมือนคล้ายๆกับเบเรียลเลยตัวนี้
โอเค
วิววิววิว อ่ะลองสกิดลองสกิดสกิดตูดดิสกิดตูดดิอ่ะสกิด ตึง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 อุลตร้าแมนซีโร
โอ้โห
่ เซเรเกเรคาคา เซเรเกเรกีดาไน อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
ผม
ซีโร่
เออผม
ซีโร่
อุบาทเหรอคุณว่าหยุดร้องเลย
เดี๋ยวผมร้องร้องเพลงร้องเพลงด้านด้านหลังเนี่ยดูเข้ากันมากมันสวยอ่ะเอาว่าง่ายๆแล้วเก็บรายละเอียดสีเนี่ยบอกคุณจะมาพ่นสีธรรมดาเนี่ยสีลอกแน่นอนแต่นี่เป็นสีพิเศษ
โอเค โอเค โอ้เขาอันนี้คือทำมาจากสี
สี
<laughs> เด็กดูเยอะ
อ่าตัดไป
โอเคโอเค
ราคาสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
บอกเลยว่าหาซื้อได้ที่เว็บคิดแอนขายกดไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่าผมจะเอาตัวนี้จะเอาแบบที่โฟฟันรีวิวอ่ะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคานี่โคตรแพง
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วย
<laughs> ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวว่าคือเป็นรถอุลตร้าแมนละกัน
โอเค
เป็นยังไงคุณแจ๊ด
ก็ สวยงามนะฮะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับผม
บอกเลยว่าราคาในสองร้อยห้าสิบบาทยังไงก็ว่ามันแพงอยู่ดี
โอเคครับผม
สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคุณสามารถไปซื้อน้ำ
อ่า
ขนมกินได้ประมาณสัก สามสี่ วันแต่ว่าอันนี้เนี่ยอยู่กับคุณตลอดทั้งชีวิต
โอ้ โอ้โหและลิขสิทธิ์บันไดด้วย
แล้วคุณเอาไปขายเด็กข้างนอกเนี่ย
อ่า
อันละห้าบาทมันก็ซื้อ
ใช่
เออ
และถ้าคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็กด dislike กันไปได้
กดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่า
ไอ้โง่
อ่า
ไปตายหาซะ
เขาเขา
ขอบคุณพี่บอลวันฟอร์นะ
อ่า
เขาเขามาอยู่กับเราด้วย
อ่า
ก็รำคาญกันไป
โอเคฮะ และอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราหน่อยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันสตูดิโอของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะ แล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาล่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยตอบแต่พวกสปอนเซอร์
โอ้โห
เอา วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายผมเย้ เย้
เย้
เฮ้ย